ตรงหลุดก็ให้รถเมล์อยู่ตรงนี้พอดีนะโอเค
เอาละเอาละ เอาละแว
ไม่นั่ง
โน่นอ่าขยับไปตรงโน้นดูซิคนเยอะมากเลยเราก็ด้วยความที่ว่า คนเยอะ
โอ้ยไม่
ก็เลยจำเป็นต้องต้องตามนกสักหน่อยนะตอนนี้เหมือนกับว่าเราปล่อยนกออกมาได้ระยะหนึ่งแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันก็คึกเนาะเห็นสถานที่กว้างๆแต่วันนี้คนเยอะมากเลยก็เลยจำเป็นต้องเฝ้าไว้ก่อนเพื่อป้องกันว่า ใครเขามาเอานกเราไปส่วนใหญ่เดินไปเฉียวๆก็บอกว่าเขานกหลุดมาทั้งนั้นเลย มาดูบูบูต่อ ยังอยู่บนต้นไม้แล้วก็ทำแค่ให้สัญญาณเขา บ้างแค่นั้นเอง ทางผ่านไปเรื่อย คนผ่านไปผ่านมาก็ชอบก็มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันทั้งนั้นเลยเห็นไหม เราก็อยากจะพยายามพามันเดินไปตรงบูธของเราเนี่ยตรงที่เรานั่งอยู่กันดูเหมือนว่าโอ้โหจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวตรง ตรงแถวแถวตรงนู้นนู่นน่ะแต่ว่าตอนนี้มันมาอยู่ตรงนี้ ก็เลย น่าเป็นห่วงเนี่ยไอ้เจ้าบูบูนี่มันมีใครมองเห็นกันไหมนะ ไอ้บูบูนี่อยู่ตรงนี้ อ่า โยโย่และเยลโล่นี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อ่า อ่าเราพยายามจะเรียกบูบูกลับไปดีกว่าเอาละก็ งานเข้าเข้าไม่ได้กิน ก็ต้องลองดู